สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกับ Coffee Break นะครับในช่วงบ่ายนะครับจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับต้องบอกว่า ได้แรงหนุนนะครับในส่วนของพวกหุ้นกลุ่มเทคนะครับส่งผลให้ ดัชนีหุ้นไทยในช่วงเช้านี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะโดยเฉพาะในส่วนของตัวเดลต้าเนี่ยวันนี้บวกขึ้นมาแปดจุดนะครับแปด แปดบาทนะฮะแน่นอนนะครับตรงนี้มีผลกับเซ็ต แปดจุดเลยทีเดียวนะถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยในส่วนของกลุ่มเทคถึง ดีดตัวขึ้นมาได้นะโดยเฉพาะในส่วนของตลาดฝั่งเอเชียนะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันพวกนี้ดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะต้องบอกว่าเป็นมาจากในเรื่องของทางด้านศาลฎีกานะของฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่ามีคำร้องนะครับไปทาง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะว่าเอ๊ะการที่เขาใช้อำนาจนะฮะ ไป ขึ้นภาษีนะในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นการ กระทำที่เกินอำนาจของทางสภาคองเกรสหรือเปล่า นะครับตรงนี้เนี่ยนะแน่นอนนะครับพอส่งศาลเนี่ยส่งสัญญาณออกมาแบบนี้นะเหมือนกับว่ามีลักษณะของ <coughs> คือโทนเนี่ยมันมองมองว่าเอ๊ะการที่ทางคุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีแบบเนี้ยมันเกินอำนาจเขาหรือเปล่านะครับถ้านั้นแน่นอนครับกลุ่ม พวกกลุ่มเทคนะครับก็เลยได้ประโยชน์ในจุดในจุดนี้ขึ้นมานะแล้วก็ทำให้ตัวดัชนีหุ้นไทยรวมถึงตลาด รอบบ้านเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู ภาพสรุปกันนิดนึงนะครับผม หุ้นไทยนะครับบวกขึ้นมาตอนเช้าเกือบเกือบสิบจุดนะครับ ปิดไปหนึ่งสามศูนย์ห้านะ volume การซื้อขายไม่เยอะเลยนะครับ สองหมื่น ล้านบาท นะถือว่า volume เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบกับบวกเข้ามาสิบจุดนะฮะ ทีนี้นะเรามาดูกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นนะอย่างที่ทีนี้บอกไปครับวันนี้เนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวแปดจุดเข้าแล้วนะฮะเดลต้า นะครับแล้วก็ ในส่วนของพวก เค ซี อี ฮาน่าวันนี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาด้วย นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับก็คือในส่วนของกลุ่ม ไอ ซี ที นั่นเองนะครับซึ่งเป็น ต้องบอกเป็นชุดหุ้นที่เราแนะนำมาต่อเนื่องเลยนะก็คือ True ADVANC นะครับอันนี้แน่นอนนักลงทุนทราบ story ดีอยู่แล้วคือเรื่องของงบดี นะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ตลอดจนถึงปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่ายังมี มีภาพของการเติบโตทั้งตัวรายได้แล้วก็แนวโน้มของกำไรด้วย นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะวันนี้เป็นกลุ่ม Finance สลับขึ้นมานะครับหลังจากตัว ธานีนะครับประกาศงบออกมาทำได้ค่อนข้างดี แต่ไม่ติด ranking อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับธานีเนี่ยมีกำไร อ่าประมาณ สามร้อยล้านนะไตรไตรมาสนี้นะถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับก็มาจากในเรื่องของตัวการตั้งสำรองเป็นหลักนะนะครับที่ลดลงนะครับลด อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวรายได้เนี่ยมีการเติบโตขึ้นนิดๆนะฮะเออส่วนใหญ่อยู่เรื่องของการตั้งสำรองจะเป็นส่วนใหญ่ นะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยมีแรงเก็งกำไรในส่วนของกลุ่ม Finance เข้ามาด้วยนะอย่างเช่นสวัสดิ์ นะครับ เจ เอ็ม ที นะ เจ มาซิงเกอร์พวกนี้ นะครับแล้วก็หุ้นตัวเล็กๆนะ อ่าอย่างเช่น Turbo นะอย่างเช่น เอ็น แคป พวกเนี้ยนะวันนี้ก็มีภาพของการเก็งกำไรขึ้นมานะครับอันนี้เป็นสามกลุ่มนะที่ต้องบอกว่ามี มีภาพของการ ไต่ระดับขึ้นนะที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะในของตลาดในช่วงเช้านะครับ ส่วนตัวอื่นนะก็เป็นปตท.นะครับ GULF นะครับกรุงไทย เอส ซี บี ไอ วี แอล วันนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ วานะครับ ซี อาร์ ซี พวกนี้นะแต่ว่าต้องบอกว่าขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะฮะอย่างละช่องสองช่องดูแล้วไม่ได้มีนัยยะอะไร นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูฝั่งเป็นลบนะครับผมวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้มี sector แบบ มาอ้าวอาจจะมีจริงๆจะบอกเป็น sector ก็ไม่ถูกนะแต่ว่าถ้ามองเป็น sector อาจจะมองเป็นในส่วนของตัวค้าปลีกนะครับอย่างเช่น Home Pro คอม เซเว่น นะครับ Global นะครับ CPALL อ่าพวกนี้มองเป็นกลุ่มค้าปลีก นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ลงแรงนะครับลงกันนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนตัวอื่นมันเป็นลักษณะเป็น รายตัวมากกว่านะอย่างเช่น จี วี เอส ซี วันนี้ลงมาสองบาท นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ประกาศกำไรออกมานะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ว่าในนั้นมันมีกำไรพิเศษอยู่พอสมควร นะครับส่งผลให้ถ้าเรามองที่เป็นตัว core operating เนี่ยมันไม่ค่อยดี นะครับมันไม่ค่อยดีนะคือกำไรที่เป็นปกติของเขาเนี่ย core business เนี่ยมันถือว่าต่ำกว่าคาดนะครับ ส่วน บี ดี เอ็ม เอส นะฮะยังลงไม่เลิกนะครับอ่ายังลงอีกสามสิบ สตางค์นะครับล่าสุดลงมา สิบแปดจุดห้า แล้ว เอ โอ ที นะตามมานะครับ บี บี แอล K-Bank Mint อ่าวันนี้มีข่าวเฉพาะตัวของเขานะในเรื่องของ เรื่องของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ อ่ะไหนๆละนะฮะรายงานเลยนะครับ เรื่องของการไม่ติดโผ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance นะฮะแล้วก็ทำให้มีความกังวลว่ากองทุนเนี่ยอาจจะมีการลดพอร์ตลง ครับ อ่ะทีนี้อยากให้ดูชุดนี้นะนักลงทุนนะ เวลาผมมาผมมาพูดเนี่ยผมพยายามจะบอกตัวหุ้นที่มันอันตรายนะเผื่อนักลงทุนมีหุ้นอยู่นะจะได้ระมัดระวังกัน คือหุ้นที่มันต่ำกว่า ห้าสิบสอง week low ตัวนี้ นะครับวันนี้โอ้โหต้องบอกมีคุ้นหน้าคุ้นตาหลายตัวเลยนะมิ้น นะครับ บี ที เอส คาราบาวนะครับ เอ็ม คอท นะครับเบทาโก เซนเทล บี ดี เอ็ม เอส นะพวกนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะฮะเพราะนั้นใครมีหุ้นชุดนี้อยู่นะนักลงทุนนะระมัดระวังนะครับผม โอเคทีนี้เราไปดูตลาดรอบบ้านนะฮะฝั่งเอเชียกันนะครับผมอย่างที่เรียนไปครับวันนี้ดีเลยนะต้องเรียกว่าดีเลยนะครับ <coughs> ญี่ปุ่นนะครับบวกมาหกร้อยนะนิเคอินะครับ เกาหลีบวกมายี่สิบสองนะครับ ไต้หวันนะครับไต้หวันคอมสิตนะครับบวกมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ ฮั่งเส็งนะครับบวกมาสี่ร้อยสี่สิบนะฮะ จีนบวกมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสิงคโปร์นะบวก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฟิลิปปินส์อินโดรวมถึงบ้านเรานะฮะอยู่ฝั่งบวกหมดนะมีแค่สองประเทศนะมาเล แล้วก็เวียดนามนะที่เป็นลบแต่ว่าก็ลบนิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ลบเยอะ ส่วนฟิวเจอร์นะครับดาวโจนส์ NASDAQ Future อยู่แดนลบนะฮะแต่ว่าก็ลบนิดหน่อยนะฮะไม่ได้มีนัยยะเช่นกัน ส่วนราคาน้ำมันค่อนข้างทรงตัวนะครับบวกมาเล็กน้อยนะ ศูนย์จุดสองสาม เซนต์นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดห้า ทองคำนะครับทรงตัวเช่นกันจะเห็นได้ว่ายกเว้นหุ้นนะวันนี้เนี่ยสินค้า commodity อื่นๆเนี่ยดูแล้วค่อนข้างทรงตัวนะครับทองคำบวกมาประมาณเจ็ดเหรียญครับในประเทศบวกมาสองร้อยบาท ดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยเลยนะหนึ่งร้อยถ้วนเลยนะครับ เงินบาท สามสิบสองจุดสี่ห้า นะฮะแล้วก็ bond yield สี่จุดหนึ่งสี่นั่นเอง โอเคทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้าน กลยุทธ์ในช่วงบ่ายนะครับว่ายังไงกันดี นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเราดูโมเมนตัมเนี่ยมันยังมองเป็นบวก นะครับ เนื่องจากว่ามันได้แรงส่งจากตัวเดลต้ามาซะเยอะ นะอย่างไรก็ตามนะถ้าเรามองเป็นลักษณะของหุ้นรายตัวราย sector เนี่ยเราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดนะฮะว่ามันเลือกเล่นเป็น sector เป็น selective นึกภาพออกนะฮะคือหุ้นขึ้นมาสิบจุดก็จริง นะครับแต่ว่า flow เนี่ยมันไม่ได้เข้าทุกตัวมันเป็น selective นะครับ หนึ่งเลยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับสองกลุ่มที่ earning ออกมาดีนะอย่างเช่น ADVANC True นะครับธานีพวกนี้ นะครับที่เป็นกลุ่มที่โฟกัส ของอ่า Fund Flow ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยเรายังคงมองว่าตัวดัชนีมีโอกาสที่จะยืนแดนบวกได้ต่อครับแต่ว่าหลักๆก็มาจากเดลต้าเนาะนะฮะ ส่วนคำแนะนำนะครับเราคงมองว่าในส่วนของการเข้าซื้อหรือว่าเก็งกำไรในช่วงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะของ selective มากๆเลย นะครับโดยเราเนี่ยนะครับมองไว้สามประเด็น หนึ่งเลยนะคือเรื่องของครม.อังคารหน้านะครับ ออกมาตรการแก้หนี้เสียนะซื้อหนี้เสียอ่าอันนี้อันแรกนะ เอ เอ็ม ซี นะ อันนี้อันที่หนึ่งนะเรื่อง เอ เอ็ม ซี นะ เรื่องที่สองนะจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยต่างชาติเนี่ยฟื้นตัวขึ้นอ่านี่เรื่องที่สองแล้วเรื่องที่สามก็คือ earning ครับคือ คิว สาม นี่แหละ นะครับอันนี้เป็นธีมที่สามนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เน้นสามธีม เอ เอ็ม ซี นะครับ จำนวนนักท่องเที่ยวฟื้นตัวนะครับแล้วก็ คิว สาม ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายนี้นะครับเราแนะนำเป็นสามตัวนี้นะฮะ ทู บี เอช นะแล้วก็ GULF Energy นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูต่อนะครับในส่วนของภาพตัวสัญญาณเทคนิคนะครับ ภาพรวมของ เซ็ต Index ถือว่าทำได้ดีทำได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าขึ้นมายืนเหนือตัว trend line ตัวเส้นสีขาวตัวนี้นะ นะครับขึ้นมายืนเหนือได้ นะครับถึงแม้จะยังไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าก็เรียกว่าใกล้เคียง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเส้นสิบวันเส้นสีเหลืองเนี่ยอันนี้ผ่านขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกครับอ่าไม่ได้แย่อะไร นะครับส่วน indicator ก็มีการฟื้นตัวขึ้น อาร์ เอส ไอ เด้งขึ้น แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ยังลงอยู่ นะครับแล้วก็วันนี้ volume ยังน้อย นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมช่วงบ่ายนะครับเรามองตัว Index เนี่ยน่าจะให้ภาพของการแกว่งตัวมากกว่า นะครับโดยกรอบล่างเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับแล้วก็หนึ่งสองเก้าห้าประมาณนี้ ส่วนกรอบบนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นั่นเองนะครับว่าทำไมกรอบบนให้นิดเดียวล่ะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหลักๆเราไปอยู่เดลต้าซะเยอะ นะครับการที่จะขึ้นไปอีกห้าจุดเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะต้องไปพึ่งเดลต้าเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดลต้าเขาก็เพิ่มขึ้นไปประมาณสักแปดบาท นะครับเพราะนั้นเราก็เลยมองว่าตรงนี้ upside มันไม่ได้เยอะ นะครับอ่ะช่วงนี้ก็ เน้นเก็งกำไรนะครับแนวรับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็แล้วกันนะส่วนแนวต้านก็หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะส่วนช่วงนี้นะเน้น selective นะสามธีมที่เราบอก เอ เอ็ม ซี นักท่องเที่ยวฟื้นตัวนะครับแล้วก็ คิว สาม ดี ส่วนตัวหุ้น ทางด้านเทคนิคนะครับวันนี้เรากลับมาแนะนำ บี เอ็ม อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นที่เราแนะนำมาเมื่อวานนี้นะฮะวันนี้ขึ้นมาถึงแนวต้านแรกที่เรา ที่เราวางเอาไว้แล้วนะมา เมื่อวานนี้เราให้แนวต้านแรกไว้ประมาณโซน ห้าจุดหก วันนี้ขึ้นมาถึงแล้ว นะครับ อ่ะเราก็ไปลุ้นนะแนวต้าน step ถัดไป high เดิมเนาะประมาณ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนสัญญาณกราฟโดยรวมเนี่ยยังเป็นภาพการกลับตัว Cup and Handle นะครับล่าสุดก็เด้งขึ้นมานะตามกราฟนะก็ยังอยู่ในสัญญาณบวก นะครับ indicator ก็ให้สัญญาณดีนะแล้วก็ volume เนี่ยเร่งตัวขึ้นมาด้วย นะครับเพราะนั้นเรายังคง ใครที่เก็บมาเมื่อวานนี้เรายังแนะนำให้ลุ้นต่อได้นะลุ้นต่อได้นะหรือว่าถ้าใครยังไม่มีก็ดูจังหวะรอซื้อที่แนวรับก็ได้นะฮะเล่นเก็งกำไรนะครับ ก็แนวรับนะครับ ห้าจุดห้า แนวต้าน ห้าจุดเจ็ดห้า เนาะทีนี้ไฮเดิมนะฮะแล้วก็คัทลอสที่ ห้าจุดสาม ตัวที่สองนะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ อ่าเป็นหุ้นน้องใหม่เข้ามาเพิ่งเข้ามานะครับอันนี้อาจจะต้องดูเป็น time frame เล็กนิดนึง นะครับ ก็ให้ภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาแบบตัว V ปื๊ดขึ้นมานะครับล่าสุดก็ ผ่านตัวเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะอันนี้เป็น time frame หกสิบนาทีนะเน้นว่าหกสิบนาทีนะฮะ อ่ะสัญญาณกราฟมีการฟื้นตัวกันหมดนะแล้วก็ volume เนี่ยในช่วงของการเด้งขึ้นมาในรอบนี้เนี่ย ถือว่าเริ่มมีเข้ามาให้เราเห็นด้วย นะครับเพราะนั้นเราแนะนำเป็นภาพการเล่น rebound นะตัวนี้เราไม่ได้ cover นะครับเน้นเล่น rebound ตามเทคนิคไป แนวรับนะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แนวต้าน หนึ่งจุดหกสี่ แล้วก็ cut loss หนึ่งจุดห้าสี่ โอเคทีนี้เราไปดูข่าวเพิ่มเติมนะวันนี้ตัววานะครับ มีการปรับตัวขึ้นมานะตัววา อ่านี่นะฮะวาเด้งขึ้นมานะครับอันนี้ก็มีข่าวเข้ามานะในเรื่องของเก็งสารสูงสุด สหรัฐนี่แหละนะคว่ำภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองก็ตามที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะก็เป็นความคลายกังวลตัว tariff นั่นเอง มินอันนี้บอกไปแล้วเนาะส่วนตัว M นะครับ เอ็ม เค Restaurant นะครับวันนี้บวกขึ้นมาเช่นกันนะตอบรับข่าว เอ็ม เอส ซี ไอ Golden Small Cap ส่ง Golden Small Index นะ ได้เข้านะฮะส่วน ซี เค พี วันนี้ลงแรงนะฮะ อ่าอันนี้ถูกออกนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ คำถามกันนะครับมิ้นมิ้นคงยังไม่รับดีกว่า นะครับภาพรวมวันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับหลุดทุกเส้นเนี่ยหลุดทุกเส้นเลย นะครับเส้นค่าเฉลี่ยหลุดหมดเลยนะเราวันนี้ลงทำโลด้วยนะฮะ อย่างนี้ต้องเวทซีดีกว่าครับยังไม่เอาดีกว่านะฮะมิ้นนะ บี ดี เอม เอส คัดก่อนไหมอันนี้จริงๆเนี่ย ต้องต้องเรียนว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ทางเทคนิคเราไม่ได้แนะนำมานานแล้วนะเออนะครับเพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไขของเรา นะครับเนี่ย มันลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยตลอดเลยเราไม่แนะนำมานานมากแล้วนะ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ถามว่าต้องคัดไหมตรงนี้ก็อาจจะรอลุ้นเรื่องของงบแล้วกัน นะครับคัดตอนนี้ผมว่ามันไม่ค่อยได้อะไรนะครับเนื่องจากว่า ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ลงมา oversold แล้วอ่ะ คงต้องรอแหละครับนะไปลุ้นงบนะงบออกมาดีอาจจะมีภาพของการดูดาวได้บ้างนะแต่ว่าไม่ซื้อเพิ่มนะครับ ที่รับนะครับที่รับแนวต้านก็ประมาณเจ็ดสิบสตางค์นะครับไม่มี volume นะครับนักลงทุน โฮลี่โอ้ไม่มี volume ทั้งคู่เลยนะฮะ หุ้นลักษณะแบบนี้จะขยับเขยื้อนลำบากนะนักลงทุนก็ ดูแนวต้านประมาณ ศูนย์จุดสามแปด ศูนย์จุดสี่ นะประมาณนี้นะ GULF Energy นะครับ GULF Energy เนี่ยตอนนี้ยังไม่แนะนำนะฮะนักลงทุนคือ ตรงนี้นะฮะมันยังไม่เข้าเงื่อนไขของเรานะฮะ เงื่อนไขของเราเนี่ยมันควรจะต้องยืนตัวเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันให้ได้นะครับซึ่งอีกนิดนึงนะ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับยืนได้นะครับค่อย follow ไป นะครับ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับแนวรับแนวต้าน แนวรับอาจจะดูโล หกจุดสาม นะครับ หกจุดสาม ส่วนแนวต้าน แนวต้านน่าจะไปอยู่โซนบนตรงนี้แหละ หกจุดแปด ตรงนี้นะติดสองรอบแล้ว นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็คำถามไม่ได้เยอะมากนะครับก็ตลาดซึมๆถึงแม้จะบวกเนี่ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้านักลงทุนไปดูหุ้นตัวเองเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้ขยับเขยื้อนเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามัน selective แบบสุดๆเลยนะครับ ไอ ซี ที กับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็อาจจะมี Finance แซมแซมมาบ้างแค่นั้นเองนะนอกนั้นเรียกว่าเงียบมากนะครับเพราะนั้นเรา คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของตัวการประกาศงบ คิว สาม นะนักลงทุนสิ่งที่นักลงทุนควรทำเนี่ยตอนนี้คือโฟกัสที่หุ้นตัวเองในพอร์ตนี่แหละ นะครับว่าเอ๊ะงบมันจะออกมาดีไหมนะลองหา paper อ่านดู นะครับถ้าออกมาดีแล้วโมเมนตัมดีต่อ อันนี้ท่านติดอยู่นะผมว่าคือซื้อถัวเฉลี่ยได้ นะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าโมเมนตัมมันไม่ดีอันนี้อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการลดความเสี่ยงไปนะครับเพราะต้องยอมรับครับว่า SET Index เนี่ยมันดูดีครับตัวเซ็ตนะดูดีแต่มันอิงเดลต้าค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะนั้นยังไงช่วงนี้คงจะต้องเป็นลักษณะ selective มากๆเลย นะครับก็ฝากเป็นแนวทางให้กับนักลงทุนนะครับในการพิจารณาเลือก หุ้นนะครับในการลงทุนในช่วงนี้นะครับเพิ่มเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวตาม schedule นะตาม schedule นะฮะ อ่า โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ น่าจะประกาศงบวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละ โอ อาร์ นะครับอันนี้งบดีนะครับคาดการณ์ว่างบดีนะครับกำไรอยู่ที่ประมาณสัก อ่า สองพันหกร้อย อ่ะใช่ประมาณ สองพันหกร้อย เราคาดการณ์ไว้ที่ สองพันหกร้อย นะฮะ อ่าส่วนพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ตัวที่ คาดการณ์ว่างบดีนะน่าจะเป็นตัวไทยออยล์ตัวหนึ่งนะครับเพราะตัวค่าการกลั่นเนี่ยขึ้น นะครับกับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เราไม่ได้ไม่ได้ cover นะฮะแต่ว่าตัว consensus เนี่ยมองว่าน่าจะงบดีก็คือตัว พี อาร์ ไนน์ นะยังไงสามตัวเนาะ โอ อาร์ ไทยออยล์ พี อาร์ ไนน์ นั่นคุณลองหา paper อ่านอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เรามี forecast คือ โอ อาร์ กับไทยออยล์เนี่ยน่าจะออกมาดี นะครับส่วน พี อาร์ ไนน์ เนี่ยนะ consensus มองว่าดีขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะลองไปเป็นแนวทางแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ Coffee Break นะในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ